สุดขนลุกรีบเซ็กด่วนคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นหมอดูชื่อดังในสมัยโบราณได้นิมิตสดๆร้อนๆว่าบุพกรรมดีเก่าของตัวท่านนั้นได้บังเกิดขึ้นแล้วทำให้ความจนจะหายไปความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนสุดซอกเปิดความลับของสวรรค์คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือตัวท่านนั้นพร้อมแล้วหรือยังที่จะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายสุดจะลึกลับเก้าสิบเก้าปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นรีบเซ็กด่วนคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจนเพราะเงินล้านจะหล่นทับโดยไม่ทันได้ตั้งตัวความจนจะหายไปความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนจะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้านแต่เพียงเท่านั้นสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินถอยรถป้ายแดงปลูกบ้านหลังใหม่ซื้อทรัพย์สินที่มีค่าตามสบายใจได้เลยไม่เชื่ออย่าลบหลู่และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นเพราะบุญวาสนาพรหมลิขิตและบุพกรรมดีเก่าของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้เพราะคลิปมีเป็นหมื่นเป็นแสนคลิปต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆจะเปิดดังๆก็ได้หรือหาที่สงบสงบฟังเพราะคลิปเหล่านี้นั้นพ่อหมอคอบอกคำเดียวได้เลยว่าหาดูได้ยากแล้วคนที่กำลังจะหลุดพ้นจากความยากจนเท่านั้นถึงจะหยุดฟังคลิปนี้ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตให้ตัวท่านนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วสิ่งที่ท่านเคยคิดเคยฝันและเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้รับรองและการันตีได้เลยว่าจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนขอฟันธงคำทำนายนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตท่านภายในเจ็ดวันหลังจากฟังคลิปนี้จบในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตัวท่านและครอบครัวของท่านนั้นเคราะห์เข็ญจะหมดไปชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอย่างหนักเตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่แบบไม่ทันได้ตั้งตัวกันได้เลยเพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นตกมาปีนี้ชีวิตถือว่าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอย่างแน่นอนเงินล้านจะหล่นทับชีวิตถึงคราวรวยจะเอาอะไรมากีดกั้นก็ไม่อยู่ลักษณะตัวตนของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่ใจใหญ่ใจกว้างมีจิตใจกล้าหาญกล้าคิดกล้าตัดสินใจเป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่ใจนักเลงไม่เกรงกลัวต่อผู้ใดทั้งสิ้นและยังเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อมวลมนุษย์ด้วยกันเป็นคนที่มีจิตใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคนอื่นคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นยังสามารถเป็นผู้นำของคนอื่นได้เป็นอย่างดีเพราะเป็นคนที่มีคำพูดคำจามีหลักมีการมีเหตุมีผลคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่มีองค์อยู่ในตัวจึงทำให้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือมักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอดไม่ค่อยจะมีศัตรูเพราะศัตรูนั้นมักจะพ่ายแพ้หรือศัตรูนั้นมักจะกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอดพระท่านจึงเรียกว่ามีเกศคุ้มครองบางท่านนั้นมักจะพูดตรงๆว่าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือเป็นคนที่มีสติปัญญามากกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ในเวลาที่ต้องใช้ความรู้ ความสามารถก็จะใช้เป็น หมอดูดังถึงสิบสำนัก ได้ทักทายออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ห้ามตกใจเด็ดขาด เพราะในเดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ตัวท่านนั้นไม่เคยคิดเคยฝัน จะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอน เพราะสวรรค์เบื้องบนได้เปิดทรัพย์ให้แล้ว และในช่วงนี้ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำธุรกิจใดๆ ก็มักจะประสบผลสำเร็จแทบทุกอย่าง นั่นก็เป็นเพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญมาก เป็นคนที่เต็มไปด้วยบารมี ไม่ว่าจะทำอะไรลงไป ตัวท่านนั้นก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เป็นเนื่องนิด นอกจากนี้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ พระท่านเรียกว่าบุญนำพาให้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อลงมาเสวยความสุขความสบาย เสวยความร่ำรวย ข้าวของทรัพย์สินเงินทองต่างๆนานาประการ จะกลับคืนมาสู่ตัวท่านแล้ว เรื่องจริงที่ถูกเปิดเผยของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นก็คือ เป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด และเป็นคนที่มีสัมผัสลี้ลับที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้ และหมอดูอยากจะบอกกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือว่า ตัวท่านนั้นมีเหล่าเทพเทวดาคอยปกปักรักษาและคุ้มครองอยู่ไม่ห่างตัวนัก คนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีสัมผัสวิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เพราะว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้นไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถือว่าเป็นเส้นลายมือที่น่าเหลือเชื่อ เพราะเป็นเส้นผลบุญ เป็นเส้นอำนาจวาสนา หรือเส้นแห่งความดวงดี คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มี sixth sense แรง มีสัญชาตญาณ สามารถยังรู้เรื่องราววันข้างหน้าได้ และมีสัมผัสที่หก เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่ดีเลยก็ว่าได้ เวลาผ่านอะไรก็มักจะผ่านแม่นที่สุด คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีเกศคุ้มครอง ถ้าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีความลึกลับอยู่ในตัว บางคนสามารถระลึกชาติได้ และสามารถรู้การล่วงหน้าได้เป็นอย่างดีอีกด้วย เพราะรู้สึกว่าตนเองต้องมาทำหน้าที่การงานที่ยังติดค้างเอาไว้ แต่อดีตชาติปางก่อน หรืออาจจะเป็นเพราะลงมาช่วยเหลือผู้คนหรือมนุษย์ด้วยกันนั่นเอง บางคนบวชแล้วไม่ยอมสึก บางคนเป็นหมอดู เพราะรู้สึกว่าตนเองผ่านแม่น ราวอย่างกับตาเห็น เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มักจะเห็นการล่วงหน้าอยู่เสมอ ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถ้าทำความดีลงไปแล้ว อานิสงส์ผลบุญจะได้รับมากกว่าคนทั่วไป ถึงร้อยเท่าเลยทีเดียวแต่ถ้าว่าทำความชั่วลงไปแล้วก็จะถูกลงโทษอย่างหนักหนาสาหัสเช่นเดียวกันถึงว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะเป็นคนที่มีญาณวิเศษก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีไปเสียหมดทุกอย่างเพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นสามารถรู้เรื่องของอีกฝ่ายได้และสามารถแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดีแต่กับเรื่องของตนเองนั้นกลับแก้ไขไม่ได้คนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือเปรียบเสมือนมนุษย์กึ่งเทพที่เป็นตัวแทนส่งลงมาเกิดเพื่อลงมาสร้างบุญญาธิการและลงมาสานต่องานที่ยังติดค้างเอาไว้แต่อดีตชาติปางก่อนคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นถือว่าเป็นเส้นปกป้องเส้นคุ้มครองช่วยเหลือเพราะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นคอยปกปักรักษาและคุ้มครองเพราะบางคนนั้นรอดตายมาหลายรอบโดนรถเกือบชนแต่ก็เอาตัวรอดได้มาอยู่เสมอสนิทรถพังยับเยินแต่ตนเองนั้นไม่เป็นอะไรปาฏิหาริย์ที่น่าเหลือเชื่อสุดๆบางคนแล้วพบเจอกับอุปสรรคมืดมนต่อหนทางแห่งชีวิตหนักหนาสาหัสจนคิดว่าผ่านพ้นปัญหานี้มาได้อย่างไรกันจนเวลาล่วงเลยผ่านไปหลายปีแล้วย้อนกลับมามองว่าตนเองก็แปลกยิ่งนักเพราะเหมือนเป็นคนที่มีญาณวิเศษอยู่ในตัวคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นไม่ว่าจะอยู่มือซ้ายหรือมือขวาถือว่าเป็นการบ่งบอกรหัสของชีวิตหรือพื้นดวงชะตาของคนนั้นได้เป็นอย่างดีตามตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าตัวท่านนั้นเป็นคนที่มีความรู้รอบด้านเป็นคนที่มีไหวพริบเป็นปณิพานดั่งคำทำนายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้บอกได้เลยว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้นจะพลิกผันอย่างหนักจากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดีจากที่ไม่เคยมีในปีนี้ก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านจากเมื่อก่อนเรื่องของเงินทองที่เคยฝืดเคืองแต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปการเงินของตัวท่านนั้นจะทวีคูณดียิ่งยิ่งขึ้นไปจะทำให้ตัวท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้และยังเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อบ้านหลังใหญ่ซื้อรถป้ายแดงได้อีกด้วยดวงชะตาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นถูกกำหนดไว้แล้วเพราะเกิดมาในชาตินี้จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่เพียงเท่านั้นเพราะบุพกรรมดีเก่าที่เคยทำมาแต่อดีตชาติได้กลับมาส่งผลแล้วในชาตินี้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือถือว่าจะไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่ไม่ไกลตัวนักแต่ถ้าว่าเกิดอุบัติเหตุก็จะแคล้วคลาดมาได้ทุกครั้งคราวเพราะว่าเป็นคนที่มีเหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาและคุ้มครองและให้การดูแลอย่างดีคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือยิ่งเห็นชัดเจนเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะเป็นการแสดงถึงคนที่มีบุญมากคนที่มีบารมีมากมีอำนาจวาสนามากนั่นเองในเดือนนี้เป็นต้นไปคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นดวงเศรษฐีได้เปิดแล้วโอกาสจะร่ำรวยเงินทองมีสูงมากตัวท่านนั้นเตรียมตัวเอาไว้ให้ดี ลองยกมือกันขึ้นมาเลยว่าตัวท่านนั้นมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ถ้ามีพ่อหมอขอแสดงความยินดีด้วยเพราะตัวท่านนั้นมีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นและเป็นคนที่มีความฝันบอกเหตุลองเช็คดูกันได้เลยครับถ้าตัวท่านนั้นมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหมายความว่าตัวท่านนั้นโชคดีที่สุดเพราะส่วนใหญ่คนที่มีลายกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้มักขึ้นอยู่กับคนพิเศษแต่เพียงเท่านั้นและในปีนี้เตรียมรวยกันข้ามคืนกันได้เลยเพราะโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาเยือนเพราะส่วนมากแล้วกากบาทกลางฝ่ามือนั้นถ้าท่านใดมีเตรียมตัวเอาไว้ได้เลยนับแต่เดือนนี้เป็นต้นไปชีวิตจะพลิกผันอย่างหนักเพราะชีวิตจะหมดหนี้หมดสินหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่างสิ่งที่น่าพิศวงสำหรับคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นสามารถทำนายอนาคตได้เป็นอย่างดีเพราะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนและบางครั้งจู่ๆแล้วพูดออกมาสุดท้ายก็เป็นเรื่องจริงอยู่เสมอคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นเป็นเหล่าเทพเทวดาส่งลงมาเกิดในช่วงต้นของชีวิตนั้นอาจจะทุกข์ยากลำบากอยู่บ้างแต่ลำบากไม่มากนักแต่พอเมื่อชีวิตก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคนชีวิตจะเสวยแต่ความสุขความสบายความเจริญรุ่งเรืองทุกประการหมอดูหลายสำนักในสมัยโบราณที่คนให้ความเคารพและนับถือยังได้นิมิตแม่นอย่างกับตาเห็นว่าครั้งหนึ่งของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นเป็นเหล่าเทพเทวดาสันจาตูมแปลงกายลงมาเป็นมนุษย์เพื่อลงมาถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนาเมื่อตกลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นบุญที่เคยทำมาแต่อดีตชาติจึงส่งผลทำให้ชีวิตในวัยกลางคนจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินและเงินทองอย่างมหาศาลสนิทไซทางสิบชาติก็ไม่หมดสิ่งที่น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นเวลาพูดจาสิ่งใดให้ควรระมัดระวังเอาไว้เพราะสิ่งที่ท่านพูดนั้นก็มักจะเกิดขึ้นจริงอยู่เสมอถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่ไม่คาดคิดคาดฝันจะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนหากคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นชอบไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำและรักษาศีลเพราะจะทำให้ชีวิตที่เคยมีหนี้ก็จะหมดหนี้หมดสินและหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่างจะมีของชิ้นใหญ่เข้ามาหาตัวท่านและครอบครัวของท่านอย่างแน่นอนในเดือนนี้เป็นต้นไปดาวอังคารได้เคลื่อนย้ายครั้งใหญ่จงเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นจะร่ำรวยในชั่วข้ามคืนนับต่อจากนี้เป็นต้นไป จะมีแต่โชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน เงินทองจะไหลมาเทมาแบบไม่หยุดยั้งชะตาชีวิตถือว่าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอย่างแน่นอน เพราะคนที่มีลายกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้ บอกได้เลยว่า ตัวท่านและครอบครัวของท่านนั้น ถือว่าจะหลุดพ้นจากความทุกข์นานาประการ จะมีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแบบทวีคูณ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญ มีอำนาจอย่างมาก เพราะคนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือ เป็นคนที่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นเศรษฐี เกิดมาเพื่อปลดความทุกข์ยากให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง เพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น คือเหล่าเทพเทวดา แต่สวงสวรรค์ซันฟ้าดาวดึงส์ลงมาเกิด เพราะเป็นคนที่มีบุญญาธิการอย่างมากเลยก็ว่าได้ โบราณยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพปกปักรักษาและคุ้มครอง ช่วยให้ตัวท่านจากร้ายให้กลายเป็นดี ดลจิตดลใจในสิ่งที่ท่านมุ่งหวังเอาไว้ หรือชี้นำดวงชะตาทำให้พบเจอแต่โชคลาภลอย นานาประการ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถือว่าจะลำบากในช่วงต้นของชีวิต เหตุก็เป็นเพราะกรรมเก่าที่ติดตัวมาแต่อดีตชาติปางก่อน จนทำให้แทบจะเอาชีวิตเกือบไม่รอด แต่ก็ไม่เป็นอะไรมากนัก เพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญญาธิการอันสูงส่ง เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ยอมให้เป็นอะไรเด็ดขาด คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เตรียมรับทรัพย์รวยโชคกันได้เลย คนที่เคยเหยียดหยามว่า ตัวท่านนั้นไม่มีทางประสบผลสำเร็จและร่ำรวยได้ ถือว่าเขาคนนั้นคิดผิดอย่างมาก ในครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หมอดูดังถึงสิบสำนัก ในสมัยโบราณ ได้ทำพิธีการบวงสรวง ดวงชะตาวาสนาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ สิ่งที่น่าพิศวง และน่าสุดซอก เมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวย และเกิดมาเพื่อที่จะเป็นเศรษฐี เพราะจะมีเงินทองอย่างมหาศาล ไหลมาเทมาแบบไม่หยุดยั้ง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันได้ตั้งตัว เตรียมเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลย เพราะดวงชะตาของตัวท่านนั้น เกิดมาในชาตินี้ถือว่าชะตาชีวิตจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ถึงจะเอาพญาช้างงามาสุดตัวก็ไม่อยู่ จากดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ดวงดี ดวงโดดเด่น จะต้องเฮง ปัง และประสบผลสำเร็จในชีวิต เพราะเป็นคำทำนายที่แม่นอย่างกับตาเห็น คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ตกมาปีนี้บอกได้เลยว่า ท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวง ชีวิตจะหมดหนี้หมดสิน จากนี้ต่อไปไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่างและจะมีของชิ้นใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวท่านและครอบครัวของท่านอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นในปีนี้ดาวเคราะห์ได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีเพราะตัวท่านนั้นจะพบกับโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวท่านและครอบครัวของท่านแล้วเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นไม่ว่าจะอยู่มือซ้ายหรือมือขวาหรือมีทั้งสองข้างเลยก็ดีมักจะขึ้นอยู่กับลายมือของคนที่มีเหตุมีผลคนคนนั้นมักที่จะสอนและให้คำชี้นำกับทุกๆคนได้อยู่เสมอส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับลายมือของเกจิอาจารย์ผู้ที่มีชื่อเสียงผู้ที่บรรลุธรรมผู้ที่มีอำนาจผู้ที่มีอิทธิพลต่างๆหรือผู้ชำนาญการด้านใดด้านหนึ่งคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นพระท่านเรียกว่าเป็นคนที่มี sixth sense ดีเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกเพราะสามารถยังรู้อดีตได้และรู้ปัจจุบันได้เป็นอย่างดีถ้าคนใดมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นบอกได้เลยว่าตัวท่านนั้นจะกลายเป็นเศรษฐีในเร็ววันเร็วคืนอย่างแน่นอนเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วเกิดมาในชาตินี้ต้องเป็นเศรษฐีแต่เพียงเท่านั้นเพราะอาจารย์และหมอดูชื่อดังได้ให้ความยอมรับแล้วว่าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นจะร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองอย่างมหาศาลในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือเตรียมตัวรวยกันได้เลยเพราะเป็นคนที่มีวาสนาสูงเงินจะหลั่งไหลเข้ามาแทบตั้งตัวไม่ทันเพราะเป็นคนที่มีบุพกรรมดีเก่าที่เคยทนุบำรุงพุทธศาสนาที่เคยทำมาแต่อดีตชาติได้ส่งผลแล้วในชาตินี้ปาฏิหาริย์ข่าวดีจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนเตรียมรับทรัพย์ก้อนโตกันได้เลยเพราะจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาเยือนจากการถูกหวยรวยเบอร์หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเงินล้านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันได้ตั้งตัวคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นคนใดได้มาเห็นก็จะหลงรักเพราะตัวตนของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือเป็นคนที่มีเสน่ห์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดในช่วงหนึ่งของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะมีเหล่าเทพเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพและบูชาจะมาเข้าฝันบอกเลขบอกเบอร์จึงทำให้ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นจะมีโอกาสสูงที่จะถูกสลากรางวัลกินแบ่งหรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงว่าตัวคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือจะปิดตาจับหลับตาซื้อรางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดีคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินทองทองที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดและเป็นคนที่มีดวงชะตาแห่งความโชคดีมากกว่าคนอื่นๆเลยก็ว่าได้เป็นเพราะบุญเก่าของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่เคยทำมาแต่อดีตชาติโชคชะตาวาสนาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นอีกหนึ่งคนที่มีดวงชะตาแห่งการอุปถัมภ์ค้ำจูนชีวิตเพราะมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือและเข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำชู จึงทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและหน้าที่การงานที่ทำอยู่นั้นก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีหน้ามีตาในสังคมและจะมีเพศตรงกันข้ามผิวสีขาวเหลืองจะนำโชคลาภเข้ามาให้จึงทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวงเงินทองจะมีเข้ามาให้ใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นถือว่าหาได้ยากสุดๆและน้อยคนที่จะมีถือว่าหนึ่งในล้านเลยก็ว่าได้สำหรับใครคนใดก็ตามที่มีลายเส้นกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้พ่อหมอขอแสดงความยินดีด้วยบอกได้เลยว่าตัวท่านนั้นจะเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนสำหรับใครคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือถือว่าเป็นดวงชะตามหาเฮงมหารวยและเป็นดวงชะตาเจ้าสัวนับแต่นี้เป็นต้นไปไม่ว่าตัวท่านนั้นจะปรารถนาสิ่งใดก็ตามก็มักจะสมหวังทุกประการหากคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเหล่าเทพเทวดาส่งลงมาเกิดและลงมาสร้างสถิตอยู่ในโลกมนุษย์เพื่อลงมาสร้างบุญญาบารมีจึงทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดๆก็ตามก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือและเข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำจูนอยู่เป็นเนื่องนิดทำให้การงานนั้นเจริญรุ่งเรืองและประสบผลสำเร็จมีหน้ามีตาในสังคมเรียกได้เลยว่าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามืองานจะดีเงินจะปังดวงจะเฮงสนิทไม่มีอะไรมากีดกั้นตัวท่านได้ถึงว่าจะเอาพญาช้างงาร้อยตัวมาสุดก็ไม่อยู่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แต้มบุญเก่าของตัวท่านนั้นได้ทำงานแล้วเคราะห์เข็ญจะหมดไปความโชคดีจะเข้ามาเยือนเปลี่ยนจากดวงร้ายให้กลายเป็นดวงดีว่ากันว่าโชคชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นดวงชะตามีเกณฑ์จะเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลอย่างแน่นอนนับตั้งแต่ปีนี้และเดือนนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของตัวท่านเองนั้นถือว่าจะพุ่งอย่างแรงคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือถึงเวลานาทีแล้วที่ตนเองนั้นจะบอกลาความเหน็ดเหนื่อยเพราะดวงชะตาจะพลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือดวงชะตาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นชีวิตจะย้ายฐานดวงชะตาจะย้ายเข้าสู่ดวงมหาโภคทรัพย์ที่เป็นคำทำนายทายดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือดวงชะตาของท่านนั้นมาถึงจุดแล้วที่จะพลิกเปลี่ยนอย่างหนักถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตจึงทำให้ในวัยกลางคนดวงชะตาจะพลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือจากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดีจากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนหมอดูหลายสำนักในสมัยโบราณที่คนให้ความเคารพและนับถือยังได้นิมิตแม่นอย่างกับตาเห็นว่าครั้งหนึ่งของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นเหล่าเทพเทวดาสันจาตูมแปลงกายลงมาเป็นมนุษย์เพื่อลงมาถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนาเมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นบุญที่เคยทำมาแต่อดีตชาติจึงส่งผลทำให้ชีวิตในวัยกลางคนจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีและมีเงินทองอย่างมหาศาลสนิทใสทางสิบชาติก็ไม่หมดที่ผ่านมานั้นชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเหน็ดเหนื่อยมามากพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือเรื่องของคนหรือปัญหาต่างๆที่ถาโถมกันเข้ามาแต่นับจากนี้เป็นต้นไปชะตาชีวิตของตัวท่านนั้นจะร่ำรวยพลิกแผ่นดินรวยจนหน้ามืดตามัวเงินจะไหลมาเทมาแบบไม่หยุดยั้งเพราะในช่วงนี้นั้นถือว่าเป็นช่วงบุญเก่ากำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาชีวิตทำให้จะได้รับโชคลาภลอยหากใครก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นและตอนนี้ชีวิตกำลังลุ่มๆดอนๆอยู่ยังไปไม่ถึงไหนกันสักทีทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่งและยังไม่ได้พบกับคำว่าความโชคดีหรือโชคลาภเลยก็ตามแต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปเลยเพราะว่าถ้าตัวท่านนั้นได้ฟังคลิปนี้อยู่พ่อหมอขอแสดงความยินดีด้วยเพราะตัวท่านนั้นหลังจากฟังคลิปนี้จบชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนเปลี่ยนจากจนก็จะกลายเป็นรวยเปลี่ยนจากไม่เคยถูกหวยก็จะถูกรางวัลที่หนึ่งเงินล้านสามเด้งติดต่อกันอย่างแน่นอนขอฟันธงเพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นดวงชะตาเปิดทรัพย์รับโชคเตรียมเป็นเศรษฐีเงินล้านมีอำนาจบารมีและยังมีบริวารคอยรับใช้ดวงชะตาจะสุขสบายในช่วงบั้นปลายของชีวิตความจริงที่ถูกเปิดเผยที่เป็นลักษณะตัวตนที่แท้จริงของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าในวัยต้นของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือชีวิตในช่วงนี้อาจจะพบเจอกับความทุกข์ยากลำบากตากกรรมเนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัวก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำจึงทำให้ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะต้องได้ต่อสู้และดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัวจึงทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือได้เปรียบมากกว่าคนอื่นๆเลยก็ว่าได้เพราะทำให้รู้วิชาต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยเยาว์วัยคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่มีบุญเก่าคอยหนุนนำเป็นคนที่มีเหล่าเทพเทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาและคุ้มครองหมอดูหลายสำนักในสมัยโบราณยังได้กล่าวไว้อีกว่าดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นคนโบราณเชื่อว่าเป็นคนที่มีบุญเก่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นคอยปกปักรักษาคอยดลบันดาลโชคลาภให้และคอยชี้ทางให้ชีวิตคอยบันดาลโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองในโหราศาสตร์โบราณที่ได้บันทึกเอาไว้ว่าในชาติปางก่อนของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเคยได้ทำบุญถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญที่เคยทำมาแต่อดีตชาตินั้น จึงส่งผลทำให้ชีวิตในวัยกลางคน จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินและเงินทองอย่างมหาศาล เพราะเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต กิจการงานค้าขายในช่วงนี้นั้น หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง ทำให้ชีวิตประสบผลสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆเลยก็ว่าได้ ด้วยอำนาจบุญบารมีที่เคยสั่งสมมาแต่อดีตชาติปางก่อน จึงทำให้ดวงชะตาในปีนี้จะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ จะหลุดพ้นจากความยากจน ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ ที่เคยใฝ่ฝันเอาไว้ ก็จะกลายเป็นความจริงทุกประการ ไม่เชื่อห้ามลบหลู่เด็ดขาด เพราะนี่คือโชคชะตาฟ้าลิขิตปั้นแต่งขึ้นมาแล้ว ถือว่าเป็นชีวิตพิศวง คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ดวงชะตาแข็ง ดวงชะตาแรง ชะตาหมู่มารจะแพ้ภัยไปเสียหมด และคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ยังเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดอยู่ในตัว และเป็นคนที่มีไหวพริบเป็นปณิพาน สามารถเอาตัวเองรอดได้อยู่เสมอ คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น หลังจากผ่านพ้นคืนนี้ไป จงเตรียมตัวให้ดี เตรียมใจให้พร้อม เตรียมยาดมมาไว้ได้เลย เพราะตัวท่านนั้นจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน จึงทำให้ดวงชะตาชีวิตจะพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากจนก็จะกลายเป็นรวย จากที่ไม่เคยถูกหวย ก็จะถูกรางวัลที่หนึ่งสามเด้งอย่างแน่นอน สุดตะลึง คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ชีวิตจะประสบผลสำเร็จในทุกๆด้าน ถึงว่าจะเอาพญาช้างงาร้อยตัวมาสุดก็ไม่อยู่ ชีวิตจะดีขึ้นแบบไม่คาดคิดคาดฝัน คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีความพิเศษอยู่ในตัว คาดการได้ล่วงหน้า ราวกับมีตาทิพย์ และใครคนใดก็ตาม ที่คิดร้าย หรือคิดไม่ดีใส่ บอกได้เลยว่า เขาคนนั้นคิดผิด และจะแพ้ภัยไปเอง คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ในปีนี้และในเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตถือว่าจะร่ำรวยแบบเงียบๆ สาเหตุก็เป็นเพราะบุพกรรมดีเก่าที่เคยทำมาแต่อดีตชาติ ที่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ได้เคยทนุบำรุงพุทธศาสนา มาแต่อดีตชาติปางก่อน จึงส่งผลแล้วในชาตินี้ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันได้ตั้งตัว เตรียมเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลย เพราะคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น ตกมาปีนี้ บอกได้เลยว่า ตัวท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวง ชีวิตจะหมดหนี้หมดสิน จากนี้ต่อไปไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง เพราะดวงชะตาของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น ในปีนี้ดาวเคราะห์ได้เคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ เตรียมตัวเอาไว้ให้ดี เพราะตัวท่านนั้นจะพบกับโชคลาภลอยครั้งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวท่าน และครอบครัวของท่านแล้ว ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ที่ได้กล่าวไว้ว่า สำหรับใครคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่มีจิตใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคนอื่นในเวลาที่ยามตกทุกข์ได้ยากหมอดูดังถึงสิบสำนักได้ออกมาเตือนคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เป็นดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคทรัพย์สินและเงินทองต่างๆแต่ชาติปางก่อนจะหวนกลับคืนมาสู่ชีวิตจะสุขสมหวังดั่งใจหมายทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินและความรักดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนไปตามโชคชะตาโชคชะตาบารมีอำนาจวาสนาชีวิตจะราบรื่นไปเสียหมดทุกอย่างคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้นถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจนเพราะเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัวความจนจะหายไปความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนจะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้านแต่เพียงเท่านั้นสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินถอยรถป้ายแดงปลูกบ้านหลังใหม่ซื้อทรัพย์สินที่มีค่าตามสบายใจได้เลยไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาดเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาคท้าวเวสสุวรรณจะลงมาบันดาลโชคให้และจะมาปกปักรักษาคุ้มครองทำให้ดวงชะตาชีวิตจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดไฟและชีวิตจะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่เหล่าเทพเทวดาอำนวยดวงชะตาและยังเป็นคนที่มีบุญวาสนาอันสูงส่งอีกด้วยต่อไปเป็นการไขความลับที่เป็นตำราโบราณโหราศาสตร์ที่คนให้ความเคารพและนับถือที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นอย่างกับตาเห็นได้ทำพิธีการบวงสรวงและได้จับไพ่ทำนายดวงชะตาขึ้นมาสิ่งที่น่าพิศวงและน่าสุดซอกเมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้นชะตาชีวิตในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้จะร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองและมีเงินทองอย่างมหาศาลหลายคนอาจเคยสงสัยอยู่ในใจตนเองว่าตนเองก็เป็นคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือแล้วทำไมชีวิตในปัจจุบันยังต้องทุกข์ยากลำบากตากกรรมอยู่นั่นก็เป็นเพราะมีกรรมบางสิ่งบางอย่างที่มาขัดขวางชีวิตของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือจึงทำให้ชีวิตติดติดขัดทำอะไรลงไปก็ไม่ขึ้นไม่เกินทั้ง